ปลากล้ามใหญ่
อุ้ยกินเนิบเนิบนี่ถือว่าได้เรื่องนะไต่นะอือหือ อุ้ยโดนจริงด้วยจริงด้วยดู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  อุ้ย โอ้ โดนโดนโดนเลยรอยสวยเลยครับ โครงการคนละครึ่งแล้วนี่โอ้โห ใส่เยอะๆหอมๆใช่ไหม ใบมะกรูดฉีกครับผม สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะนะ เอฟ ซี ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับพบกับผมช่างณเดชน์นะวันนี้ช่างณเดชน์พามาปักเบ็ดนะครับ ปักเบ็ดปลาช่อนเนาะใช้เหยื่อปลากระดีนะครับ หมายด้านหลังนี่เป็นร่องสวนปาล์มแล้วก็เป็นคลองธรรมชาติด้วยครับเราจะปักทั้งในร่องสวนแล้วก็ในคลองธรรมชาติเลยมาครับมาเริ่มปักด้วยกัน เหยื่อปลาเป็นเนี่ย ช่างณเดชน์จะปักให้มันเหยื่ออยู่บนผิวน้ำครับหลังโผล่นิดๆแล้วก็จุดที่เกี่ยวเหยื่อเนี่ยก็ตรงบริเวณสันหลังค่อนมาทางฝั่งหางนิดๆครับผม ไปไปปักกันต่อ วันนี้ช่างณเดชน์มาปักเบ็ดกับพี่โรจน์นะครับ จังหวะ หยุดงานสวนพอดีเนาะเย็นๆมาหากับข้าวแล้วพี่
ครับผม
อ่ะเนี่ยได้แล้วครับหนึ่งคัน ให้เหยื่อเนี่ย เหยื่อวิ่งมันจะแล่นๆไปตามผิวน้ำแบบนี้ครับจะเก่งนะ จุดนี้เป็นคลองธรรมชาติครับ ก็ เดี๋ยวผมตัด คันนี้ไว้แล้วกันนะครับตอนปักเนาะเรามีเบ็ดกันมาสามสิบคัน แล้วเดี๋ยวเราจะมากู้รอบค่ำครับเดี๋ยวค่ำๆมาเจอกันครับผม เฮ้ย มาแล้วเหรอ ปลาหรือกุ้ง อุ้ยอุ้ยโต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 โอ้ย แม่กำลังจะบอกว่าไต่สายมาเพิ่มนะอุ้ยรถจับหน่อยอู้อย่างนี้ก็เอาเนาะ อู้อย่างนี้ถือว่าสุดๆเลยครับปลาตะกับนี่ใหญ่ขนาดนี้นี่ดู แบมือเลยพี่โอ้โห เต็มฝ่ามือเลยนี่ เอา <laughs> กินเบ็ดกุ้งก็เอาครับแม่กินตอนแรกนี่คันบืดนึกว่าปลาอื่นครับที่ไหนได้ตะกับ แม่ เอา จัดแล้วทุกคนหนึ่งตัวครับ ตอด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 
เหมือนกุ้งนะ
เนิบเนิบเหมือนกุ้งเนาะ
เดี๋ยวมันดึงให้ดิ
ดูครับ
เออเออ
ปลายคันเนี่ย เห็นไหมนั่นนั่นนั่น
เอาแล้วใช่ไหม
โอ้ยเนิบเนิบเหมือนกุ้งจริง
กินจริง กินก็อย่าไปติดปากอะ
อยู่วะ
อยู่
อยู่วะ
อยู่แล้ว
เฮ้ย อยู่ลุ้นกันหน่อยครับ
โอ้ยปลาเปล่าวะ
ปลาหรือกุ้ง
ปลาหรือกุ้งวะ ไม่ปลาเลยเว้ย
โอ้ยเออเออ
ปลา
ปลาหรือกุ้ง
ปลากล้ามใหญ่
อุ้ย โอ้ยอันไหนสายจับข้างตัวหน่อยชูมา นี่ทุกคน ปลาอย่างนี้ได้ไงครับนี่โอ้โห มาแล้วมาแล้วตัวแรกครับตัวเบลเลอร์เลย
ท้ายมาเวียงไปมองไหนเนี่ย
แม่ตอนแรกลงแค่สองคันนะเดี๋ยวมีลงเบ็ดเพิ่มครับผม <laughs> กินเนิบเนิบนี่ถือว่าได้เรื่องนะไต่นะอือหือ เอาปลาตวงกุ้งตวงแล้วครับทุกคน ระหว่างรอ กู้เบ็ดนี่ก็ พอได้ลุ้นได้สนุกนะพี่เรานะ
ครับ
<laughs> วันนี้เรามาทงปลากันแล้วก็มานั่งตกเบ็ดตกปลาตกกุ้งรอครับ เบ็ดก็เดี๋ยวอีกสักพักนึงจะออกไปกู้ มาเริ่มกู้เบ็ดกันนะครับทุกคน หลังจากเรานั่งตกปลาคอยเนาะ คันแรกนี่ที่เราลงครับจำได้ไหมคันนี้นี่ อุ้ย โดนเลยครับ ปลาอะไรอ่ะ เห็นไหมน่ะ อุ้ยปลากระสงปลากระสง อุ้ย นี่ ปลากระสงครับตัวแรก เอา นี่ แม่มาครับคันแรกก็โดนแล้วมันมาแล้วนี่ คันนี้โดนดึงลงไปครับนี่ อยู่หรือเปล่า จุดปักมันลกหน่อยฮะ ยังอยู่ไหมพี่
หลุดครับ
โอ้ยหลุดครับหลุด จุดนี้ได้ยินเสียงปลาดิ้นทุกคน ติดเบ็ดหรือเปล่าครับ โอ้ยโดนจริงด้วยจริงด้วย นี่นี่นี่โอ้โห เดี๋ยวนะ ปลากดใหญ่ปลากดใหญ่พี่รถพี่รถ มันลกมันลกมาเอาดีกว่า นี่ โอ้โห ดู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  อุ้ย ขึ้นก่อนเลย โอ้โหไซส์ ดู อืม นี่ แม่เรามาหมายนี้คลองนี้เพื่อเจ้าตัวนี้แหละครับปลากดเหลืองนี่แม่ไซส์กำไม่รอบครับตัวนี้ โอ้โหงามจริงๆ นี่ อู้เด็ดครับเด็ด ก็มาสรุป <coughs> มาสรุปปลากันนะครับทุกคน ค่ำนี้ได้ไม่ซ้ำกันเลยนะ กระสงปลากดใหญ่ครับตะกับใหญ่แล้วก็กุ้งแม่น้ำตัวหนึ่งเนาะ กับการออกมาหาคลิปนี้นะครับเดี๋ยวตัดคลิปไว้ที่นี้ก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาเจอกันอีกหนึ่งรอบครับผม ก็สวัสดีกันตอนเช้าๆทุกคนครับมาครับ มากู้เบ็ดกัน คันนี้โน้มๆไปหน่อยๆครับนี่ เฮ้ย ปลาดึงหรือเปล่า โอ้ยโดน นี่ โดนครับ แม่ ตัว ประมาณครึ่งข้อมือครับ โดนแล้วหนึ่งตัวในรอบเช้า อ่ะเดี๋ยวไปดูคันอื่นๆต่อครับผม มาต่อที่ตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นคลองนะ ได้ยินเสียงนะ อุ้ยโดนครับโดนโดนโดน โดนอยู่นู่นนะ อือหือ ดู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 โอ้โห ดับเมียมเลย นี่ มา กดใหญ่กันอีกแล้วครับ แหม นี่อ่ะ อือหือ ตัวสีสวยครับนี่บอกแล้วครับว่าเรามาหมายนี้เพื่อสิ่งนี้เลยนี่ ปลากดเหลืองใหญ่นะ ฮะตัวที่สองของเช้านี้ครับผม แหม่ไซส์สวยๆจริงแล้วไหมน้องหมายเนี่ยนะ ไม่มีคนมาลงนี่ แหม่ มาทีไรต้องเป็นโดนครับ อ่ะไปต่อครับผม ตรงนี้ก็ ได้ยินเสียงดิ้นอยู่ครับ เฮ้ยใช่ใช่ใช่ นี่โดนครับผม นี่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 โอ้ยดึงคันมุดเลย อ่ะ มาลุ้นกันครับมีไซส์ไหมนี่ โอ้ แม่ หนึ่งเยิบเยิบเยิบครับ อู้น่าจะโตอยู่ไหม โอ้ใหญ่ครับใหญ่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  ติดติดกิ่งคงเคง <laughs> โอ้ โอ้นี่ อือหือปลากดเหลืองนี่ต้องไซส์อย่างนี้อย่างนี้ครับ โอ้โหเด็ดเหลือเกินทุกคน แม่ ไซส์กำไม่รอบอีกแล้วครับนี่ ติดปากนิดเดียวครับ อือหือ นับสามกันแล้วครับไปไปดูกันอีก หุยโดน
นม
อู้แม็ก
โดนแย่ง
โครงการคนละครึ่งแล้วนี่โอ้โห แน่และอีกอย่างหนึ่งที่มาหมายนี้คือโดนแบบนี้ประจำนะ
ประจำ
ไอโดเล่นแล้วครับนี่ เอาได้หัวก็ยังดี หัวก็ยังแกงได้ครับ แล้วหมายนี้นี่ โคตรเขี้ยวเลยนะชะโดเนาะ สารพัดวิธีนะ
ไม่กิน
อืม ในคลองนี้เคยได้ตัวเดียวเองห้าโลแล้วมั้งเนาะ แล้วก็เคยได้ในร่องสวนประมาณสักสองสามตัวครับ แม่ชะโดเยอะแต่ไม่ค่อยกินเบ็ดครับ ฮะ นับไม่ถูกกันเลยนะทีนี้ <laughs> ตรงนี้คันสันๆอีกแล้วครับทุกคน โอ้ โดนโดนโดนเลยรอยสวยเลยครับ แม่ ปรากฏตัวสวยๆจริงๆครับหมายนี้ อืม อืม ปึ๊บเอา นี่ อ่ะ นับเท่าไหร่กันแล้วนี่
แล้วนับยังไงเลยว่า
<laughs> นับไม่ถูกพอมันมีครึ่งมานับไม่ถูกหายนะ อุ้ย แม่ กลับมาก็ยังเด็ดเหมือนเดิมครับหมายนี้นี่ปรากฏนะ อ่ะไม่ต้องนับแล้วล่ะนับไม่นับงง <laughs> นี่ ก็กูเบ็ดครบแล้วนะครับวันนี้เบ็ดสามสิบคันได้หลายตัวอยู่แล้วแม็กนะ นี่แล้วเดี๋ยวไปรวมกับของเมื่อคืนครับแล้วก็สรุปคลิปกัน มาดูครับผม ทั้งหมดของคลิปนี้นะนี่แม่ หลากหลายเหลือเกินครับทั้งกุ้งทั้งตะกับทั้งกระสงทั้งปลาช่อนเนาะ แล้วก็ปลากดนะครับตัวนี้ได้เมื่อคืนนี่ตัวนี้น่าจะใหญ่สุดเลยครับผม ได้เมื่อคืนนะเนี่ย แต่ว่ามันตายแล้วครับส่วน ชุดนี้ได้เมื่อเช้าเนี่ยเมื่อเช้าก็ตัวสวยๆครับนี่ แม่ ไม่ผิดหวังครับกับการกลับมาหมายนี้เนาะ เพื่อมาล่าปลากดใจกันครับผมอ่า แบบนี้ปลากดเหลืองนะทุกคนแล้วก็ ตัวนี้นี่ที่บอกครับ โดนพี่โดเล่นงานไป แต่ว่าเรายังเอาอยู่ครับเดี๋ยวเราจะทำกับข้าวนี่หัวนี่ก็ยังใช้ได้ ชะโดกินหางไปมันไม่อร่อยหรอกครับความอร่อยของมันอยู่ที่หัวนี่เนาะ อ่ะเดี๋ยวทำกับข้าวกันแล้วก็ ตะกับนี่ตกได้นะครับระหว่างรอกู้เบ็ดเนาะ แล้วก็ที่ สวยอีกอย่างหนึ่งก็คือกุ้งแม่น้ำครับแหมได้แค่ตัวเดียว แต่ก็ยังพอมีให้เห็นนะแล้วก็ที่เหลือเป็นปลากระสงปลาช่อนครับนุ่น โอเค ก็คลิปนี้ก็ถือว่ายังหมานอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะแบ่งปลาชุดนี้เนี่ยเอาไปทำเมนูอะไรจะตัดเข้าไปที่ครัวพื้นบ้านของเราครับผม ก่อเตาตั้งกระทะใส่หัวกะทิใช่ไหมยาย
จ้ะ
แล้วก็เคี่ยวกะทิให้แตกมันเนาะจากนั้นใส่
น้ำพริกจ้ะ
ใส่อะไรนะ
น้ำพริกจ้ะ
น้ำพริกแกง
จ้ะ
น้ำพริกแกงก็เป็นน้ำพริกแกงกะทิใช่ไหมยาย
จ้ะ
วันนี้เราจะทำเมนูแกงกะทิปลากดใช่ไหม
จ้ะ
ปลากดที่เราไปปักเป็ดกันมานะครับผม เคี่ยว พริกแกงกับหัวกะทิให้แตกมันอีกหนึ่งรอบนะยาย
จ้ะ
จากนั้นเอาปลาลงครับ โอ้เต็มกระทะไปแล้วยาย <laughs> ปลากดเหลืองตัวใหญ่ๆนะครับที่เราไปปักเบ็ดกันมา กระทะไม่พอใช่ไหมยาย
จ้ะ
ตูดหม้อนึ่งช่วยได้เนาะ ย้ายอุปกรณ์กันหน่อยครับมาแกงกันในตูดหม้อนึ่งนี่ ก็ เราผัดให้เนื้อปลาเนี่ยสะดุ้งสะดุ้งไฟหน่อยๆใช่ไหมยาย
จ้ะ
จากนั้นก็เติมหางกะทิรอให้เดือดจนปลาเริ่มสุกแล้วเดี๋ยวมาปรุงรสใช่ไหม
จ้ะ
หอมกะทิฟุ้งแล้วนะยายแม่ น่ากินครับน่ากินนี่ จากนั้นมาเริ่มปรุงรสกันใช่ไหมยาย
จ้ะ
อ่ะเอาเลยครับ แกงกันหม้อใหญ่เลยวันนี้นะ <laughs> เดี๋ยว ตักเผื่อกินไว้หน่อยแล้วก็แบ่งใส่ถุงขายมั่งนะยายนะเป็นแกงถุงครับ
จ้ะ
ใส่
ชูรสจ้ะ
ชูรสครับ ตามด้วย
ผงปรุงรสจ้ะ
ผงปรุงรสเนาะ เราได้วัตถุดิบพวกปลาพวกกุ้งมาแบบนี้เนี่ย ถ้า เราเหลือกินเราก็ขายเป็นสดๆไปนะยาย
จ้ะ
หรือไม่บางทีเราก็เอามาแกงแบบนี้แล้วก็ขายได้เหมือนกันใช่ไหม
จ้ะ
ก็สร้างรายได้ไปด้วยครับเมื่อกี้ล่ะน้ำตาลเหรอ
จ้ะ
แกงกะทิตัดหวานหน่อยนะครับสุดท้ายใส่
น้ำปลาจ้ะ
น้ำปลาครับ ไม่ อยากให้ทุกคนได้กิน กะทิกับเครื่องแกงครับมันหอมฟุ้งไปหมดเลย ดูทุกคนดูกุ้งไงโอ้โหได้มาตัวหนึ่งครับ ชิมรสเรียบร้อยหรือยังยาย
กินแล้วจ้ะ
อร่อยแล้วนะ
จ้ะ
อ่ะอร่อยแล้วขั้นตอนสุดท้ายเราจะใส่เครื่องหอมใช่ไหม
จ้ะ
อ่ะใส่เลยครับ ใส่เยอะๆหอมๆใช่ไหม
จ้ะ
ใบมะกรูดฉีกครับผม อืม แกงกะทิของเรา แบบนี้ถือว่าเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมยาย
จ้าเสร็จแล้วจ้า
แกงแดงกะทิสดเนาะปลากดเหลืองใบมะกรูดนะครับ ดูชัดๆนะนี่แม่ โอ้โห เด็ดสุดๆเลยครับอืม แม่แม่ยายลองแล้วครับ สดจากเตาร้อนๆนะยาย <laughs> หมับเขาให้ครับเนื้อคำใหญ่นี่ สดน้ำแกงหน่อยนี่ เยี่ยมครับเอา <laughs> เมนูนี้นี่ถ้าใครชอบหน่อไม้ดองก็ใส่หน่อไม้ดองได้ใช่ไหมยาย
จ้า
แล้วก็ใครชอบกินกับขนมจีนก็ได้เลยเนาะเด็ดเลยก็ถ้าใครชอบที่เราหาวัตถุดิบพื้นบ้านเอามาทำเมนูพื้นบ้านแบบเนี้ย ช่วยอะไรยาย
กดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า
แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่
ในคลิปหน้าจ้า
ส่วนคลิปนี้
ขอลาไปก่อนจ้าสวัสดี
สวัสดีครับ
บายบาย